สวัสดีครับ มาว่า Phuket Card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ สวัสดีครับ ชาว Magic ทุกท่าน สวัสดีปีใหม่สำหรับปีงูในวันนี้นะครับ ที่หายไปนานไม่ใช่อะไร หลังจากปีใหม่ปุ๊บ เป็นหวัดปั๊บ อันนี้คือเพิ่งหายสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตอนเป็นหวัดเนี่ยเสียงไม่มีเลย ไม่รู้ว่าจะมาทำคลิปได้หรือเปล่าก็เลยรอให้มันหายก่อนดีกว่า อันนี้ก็พอดีขึ้นแล้ว ประจวบเหมาะกับว่าตอนนี้ Innistrad Remaster ออกมาครบแล้ว ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ใครนึกถึงการ์ดแรงๆของ Innistrad ก็สามารถซื้อได้เลย เพราะว่ามันก็จะรวมการ์ดแรงของทุกยุคทุกสมัยของ Innistrad ออกมานะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Innistrad Dark Ascension Shadow over Innistrad Avacyn Restored แล้วก็ Midnight Hunt Crimson Vow อะไรพวกนี้ก็มาหมด รวมทั้ง land ต่างๆ นานาก็มาให้ครบครันนะครับ แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่เราคาดไม่ถึงก็คือเขาเอาบางใบที่ไม่เคย reprint มาก่อน แล้วก็อยู่นอกชุดนี้ตัดมา reprint ด้วย เช่นใบนี้เลย Hermit Druid ก็เป็นอะไรที่ว้าวเหมือนกันนะ ผมรู้แหละว่าเขาคิดว่า Innistrad มันคงน่าดึงดูดไม่พอเขาก็เลยต้องเอาของจากชุดอื่นๆเข้ามาเพื่อทำให้ Innistrad Remaster เนี่ยมันน่าเปิดขึ้น เรียกได้ว่าเป็นการแก้เกมที่ดี แต่ก็ไม่มากถึงขนาดนั้นนะ เท่าที่ผมดูมีแค่ประมาณ 4-5 ใบเท่านั้นแหละ ที่เป็น rare ที่มันน่าโฟกัสจริงๆ มันจะมีพวกไอหุ่นยนต์ที่มันลงมาแล้วเลือก type ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วกับแมทที่ทีเลียไล่หนึ่งแดง creature ทุกตัว haste ประมาณนี้อาจจะมีปะปลายบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่หลุดจากทีม Innistrad เท่าไหร่ โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงชุดต่างๆ โดยรวมนะครับ ที่จะออกมาในปีนี้ตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลยเราเน้นเฉพาะที่เรารู้กันมานะ เพราะว่าบางทีเขาก็ไม่บอกว่าจะออกอะไรมา เช่น Foundation ในปีที่แล้วนี่ทำเอาเซอร์ไพรส์มาเหมือนกัน โอเค พอจบเดือนนี้ Innistrad แล้วใช่ไหมเดือนต่อไปก็จะเป็นเดือนของ Aetherdrift เป็นการแข่งรถ Aetherdrift เนี่ยมันจะรวมประมาณ3 plane ก็จะมี Kaladesh ที่เปลี่ยนชื่อไปแล้ว แล้วก็จะมี Amonkhet แล้วอีก plane หนึ่ง plane นี้ผมจำชื่อไม่ได้ มันเป็น plane ที่เพิ่งมาใหม่ครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นชุดหนึ่งที่เน้น artifact นะ ก็คือเป็นชุดที่ artifact ไม่ค่อยได้ออกมานานแล้วนะ Magic มันจะมีสลับทีมใช่ไหม จะมีพวก type spell mechanic multicolor แต่ artifact เนี่ยไม่มานานแล้วครับ ชุด Kaladesh เดิมเนี่ยมันก็จะเป็นทีม artifact energy แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยเน้น artifact นะ มันจะเน้นไปที่ mechanic ที่เป็น energy มากกว่า แล้วก็โดนแบน โอ้ my god แต่ว่าชุดนี้มีข้อดีข้อหนึ่งก็คือที่เราจะได้เห็น Vehicle เยอะแน่ๆครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นการแข่งรถนะ มันก็ต้องมี Vehicle เยอะเป็นธรรมดา ที่ spoil ออกมาก็ออกมา 2-3 ใบครับ แต่มันมาเป็นหุ่นยนต์แล้วมันมี 2 สีนี่ ผมก็กังวลอยู่ว่าเอ๊ะมันจะมาในคราบชุดธรรมดาที่เคลือบด้วย artifact หรือเปล่าวะ ก็คือแบบมีสีแต่เป็น artifact อย่างนี้มันก็จะเหมือนกับ Alara ใช่ไหมที่เป็น shard Esper shard Esper นี้ก็คือ shard ขาวฟ้าดำนะครับ แต่ว่า แม่งมี artifact เคลือบไม้ทีหนึ่งแค่นั้นแหละ ก็มีความหวังเล็กๆนะครับ ว่าจะเห็นม็อกมึกอะไรบ้าง ที่มันไม่ได้มาประมาณชาติสองชาติแล้วนะ แต่ก็คงหวังเยอะไปอ่ะเอาเป็นว่าขอให้เป็นชุดที่รอดและไม่แบนในภายหลังก็พอ เพราะว่า Kaladesh อ่ะตอนแรกเป็นชุดที่รอดมากเลย แล้วก็มาไล่แบนแบบพวกการ์ดแรงๆเต็มไปหมดเลย คือมันก็แรงเกินไปจริงๆแหละแต่ว่าคือตอนแรกแค่ความหวังไง แล้วมาต่อกันที่เดือนเมษายนเราก็จะเจอกับ Tarkir Dragonstorm มันจะมีน้องๆที่มาเล่นใหม่ใช่ไหม แล้วก็จะถามว่าพี่ครับจัด deck มังกรได้ไหมครับ แล้วผมก็อยากจะบอกว่าจัดได้ครับ Magic เรามี deck มังกรให้น้องเล่นแล้ว แต่ว่า เอาตรงๆนะ deck มังกรใน Magic อะทำได้ยากมาก เพราะว่ามังกรนี่คือกว่าจะลงได้ก็เธอนู่นนู่นเลย คืออาจจะโดนกอบลินตีตายไปแล้วก็ได้ครับ ต้องบอกว่า ไอ้กอบลินใน Magic นี่มันเก่งกว่ามังกรมากเลยนะน้อง แต่มันเข้าใจไหมมันไม่เท่ผมเคยเห็น Dragon of Tarkir มันเคยมีประวัติศาสตร์มาก่อนไอ้ Dragon of Tarkir เนี่ยผมก็คิดว่าจะจัด deck มังกรได้นะ มันก็ยังจัดไม่ได้อยู่ดีคุณ คือมันเป็นแค่ concept อะคือตัวที่ลงมาแรก ๆ มันก็จะต้องเป็นพวกลูกเล็ก ๆ อยู่ดีอะแล้วค่อยมีมังกรมาปิดท้ายหรือไม่ก็ใส่มังกรตัวเดียวที่เป็นมังกรที่มัน play ใน deck เนี้ยแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้า Tarkir Dragonstorm ทำให้การจัด deck มังกรในความฝันของน้องๆหลาย ๆ คนเป็นความจริงได้ มันก็น่าสนใจนะครับเราก็จะมาดูกันดีกว่าว่า Dragon of Tarkir จะทำให้ deck มังกรใน Magic เกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ ต่อมาเดือนที่ 6 เดือนที่ทุกคนรอคอยนะครับ Final Fantasy oh my god คือทุกคนต่างก็กลัวของมันจะไม่พอขายครับ ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวเหมือนกัน จริงๆแล้วนี่ก็เป็นชุดแรกนะของ Universal Beyond นะถ้าไม่นับ D&D นะ มันจะมี Universal Beyond นะหลายชุดมากที่มันเอาอันนั้นอันนี้มาจอยกับ Magic ใช่ไหม แต่ข้อหนึ่งเลยก็คือมันไม่ให้เล่นใน Standard ครับ แล้วถ้าเด็กที่เป็นแฟน Warhammer หรือคนที่เป็นแฟน Lord of the Ring เนี่ย มาเล่น Magic ว่าเอ้ยผมอยากจะเล่น Magic มากเลย เพราะว่าผมเป็นแฟน Lord ไปเล่น Commander เลยครับโอ้โหเจอสิงสาราสัตว์ครับ อะไรก็ไม่รู้แล้ว Commander นี่คือมันไม่ใช่ format ของคนเล่นใหม่ไง โอเค คนเล่นใหม่บางคนก็อาจจะมีประสิทธิภาพในการที่จะเล่น Commander ได้ในเวลาไม่นาน แต่ว่าเข้าใจไหม บางคนเขาเพิ่งหัดตีหัดลง land นะคุณ Final Fantasy เนี่ยเป็นชุดแรกใน Universal Beyond นะครับ ที่สามารถใช้ใน Standard ได้ ก็คือถ้ามีแฟนๆ Final Fantasy ตามมาเล่น Magic ใน Standard โอ้โห จัดได้เลยครับพี่ เดี๋ยวทำ deck Final Fantasy ล้วนให้ได้เลยนะครับ คือเอาตรงนะ มันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะไ Universal Beyond ใน Standard เนี่ยข้อเสียคือมันจะไม่สามารถปริ้นการ์ดแรงๆได้ เช่นพวก Warhammer เงี้ยมันจะสามารถปริ้นการ์ดใหม่ๆแรงๆได้ใช่ไหมแล้วเอาไปใส่ใน EDH กัน แต่เนี่ยมันจะต้องคำนึงถึงความ stable ใน Standard ด้วยไม่งั้นนะ Standard มันจะ broken ไงซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีและไม่ดีนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยคือของขาดตลาดแน่นอน เพราะว่าไอ้คนที่มันไม่ได้เล่นอ่ะมันก็จะมาซื้อเพื่อเก็งกำไรด้วย นึกถึงไอ้ Secret Lair Marvel ไว้ให้ดีอ่ะเอ้ยอย่างนั้นเลยคือไอ้พวกเนี้ยคนที่ไม่เล่นอ่ะมันจะมาแจมด้วยครับ แล้วก็ซื้อกักตุนไว้ แล้วก็พอของหมดก็ปล่อยขาย แต่ผมคิดว่าMagic คงรู้ดีอยู่แล้วแหละว่ามันต้องมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น ขอให้ของมีขายพอก็พอไม่แน่นะ ผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับ Final Fantasy ในประเทศไทยด้วย เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งใน player Final Fantasy ยุคที่มันยังเป็นพิกเซลอยู่อะคือเล่นทันแค่ยุคนั้นอะยุคหลังๆเล่นไม่ทันละดู cast อย่างเดียว เดือน 8 สิงหาคม Edge of Eternity ข้อมูลไม่มีอะไรเลยครับ นอกจากทิสเลตนั่งสมาธิ โดยรวมอ่ะผมเห็นว่ามันจะเป็นชุดที่เราออกอวกาศครั้งแรกนะ ก็คือ Magic อ่ะเราส่วนใหญ่จะเล่นกันบน plane ใช่ไหมยังไม่เคยออกไปในอวกาศ หรือว่าจะเป็นชุดที่เรามียานอวกาศครั้งแรก แล้วเราก็ออกไปดูใน Blind Eternity อ่ะว่ามันจะมีอะไรให้เราค้นหาบ้างแต่ทิสเลตนี่เอาจริงนะ ผมว่าโหงวเฮ้งมันอ่ะเหมาะกับบอสใหญ่มากอ่ะก็คือบอสใหญ่หลาย ๆ เรื่องอ่ะมันจะไม่ใช่ไอคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างเท่ๆแล้วก็บัญชาการทุกอย่างอ่ะแต่มันจะเป็นไอ้ข้างๆที่มันคอยกระซิบว่าพี่ทำอย่างนั้นพี่ทำอย่างนี้ไอ้ปุโรหิตนี่แหละไอเนี้ยชอบมาเป็นบอสใหญ่ตอนสุดท้ายประจำเลย ก็จะมาดูกันนะว่าทิสเลตเนี่ยจะมีศักยภาพพอที่เป็นบอสใหญ่หรือเปล่า ชุดต่อไปเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณสไปเดอร์แมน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 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแขนงนะครับ ของส่วนที่ซื้อมากับมาเวลอ่ะก็คือมีพลังมากพอที่จะเป็นชุดแบบ stand alone ได้เลย ซึ่งผมก็เห็นว่าจริงอ่ะก็คือหนังมาเวลถ้าไม่นึกถึงพวกอเวนเจอร์กับสไปเดอร์แมนจะนึกถึงอะไร ก็ต้องอย่างนั้นแหละสไปเดอร์แมนนี่ก็จะออกมาเป็น Universal Beyond อีกครั้งนะครับ เป็นปีแห่ง Universal Beyond มากนั่นคือแบบโดจินเต็มไปหมดเลย Magic นี่ เหมือนจะครึ่งๆเลยนะสไปเดอร์แมนก็ไม่มีอะไรนะฮะคือศักยภาพของมันก็พอที่จะ stand alone ได้อยู่แล้ว ก็คือเราจะสามารถจัดได้สไปเดอร์แมนให้ได้ แต่ว่าก็จะเป็นผมว่าก็ในจะคล้ายๆ Lord of the Ring นะอะไรพวกนี้ไม่แน่ใจว่าชุดจะใหญ่ขนาดไหน แต่ผมก็ว่าคงจะใหญ่พอสมควรแหละ เพราะว่าจักรวาลของสไปเดอร์แมนดูสิ ตอนนี้โซนี่ขยันทำตัวร้ายของสไปเดอร์แมนออกมาเยอะเหลือเกิน คือต้องเข้าใจว่าหัวการ์ตูนนะมันอยู่กันมาเป็นโอ้โห 40-50 ปีแล้วครับ คืออยู่กันมาก่อนหลายคนเกิดอีกอะแน่นอนว่า character แม้แต่ตัวสไปเดอร์แมนเองก็เปลี่ยนกันมาหลายรุ่นนะครับสไปเดอร์แมนแก่สไปเดอร์แมนหนุ่มสไปเดอร์แมนดำสไปเดอร์แมนหญิง โอ้เต็มไปหมดเลย อันนี้คือนับเฉพาะสไปเดอร์แมนนะ ถ้านับศัตรูด้วยก็โอ้โหเรียกได้ว่าหลายร้อย character สามารถเป็นชุดของมันเองได้อย่างไม่ขัดเขิน โอเค ต้องขอบคุณไอ้ไข้หวัดบ้านี้มากเลยนะครับ ที่ทำให้ เราบังเอิญไปเจอ rumor คือข่าวลือครับในเว็บบอร์ดต่างประเทศ เกี่ยวกับชุดสุดท้ายเนี่ยไอ Universal Beyond อันสุดท้ายนี่แหละ ที่ตอนแรกผมเดาว่ามันจะเป็นอะไรของ Marvel หรือเปล่าวะเพราะว่า ซื้อ Marvel มาแล้วไงมันก็สามารถซอยขายได้ใช่ไหมแบบส่วนนี้ขาย ribeye ส่วนนี้เนื้อสันนี้เนื้อเสือร้องไห้ เอาจริงนะ ถ้าเป็นแบบอย่าง X-Men อะไรพวกนี้ผมว่าเขาคงบอกแล้วแหละ เพราะว่าหัวมันขายไง แต่ว่าการที่ไม่บอกเนี้ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้ดังขนาด X-Men แต่ตอนนี้บอร์ดเมืองนอกอ่ะเขาลือกันมากเลยว่าไอเนี้ยมันจะเป็นแบบเณรน้อยที่มีลูกศรอยู่ตรงนี้ ใครเห็นหรือบ้าง Avatar The Last Airbender ข่าวลือนี้มีมูลนะครับก็คือในMTG Arena เนี่ยมันจะมีการให้ปลดล็อก คือผมไม่ได้เล่น Arena นะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าไอการปลดล็อกเนี่ยมันจะเป็นอะไร แล้วปลดล็อกคือทุกๆอะไรอ่ะ คือผมว่ามันคล้ายๆกับพวกปลดล็อกตามเวลามั้ง ถ้าใครเล่น Arena คงรู้แหละ ก็ไปดูได้เลย คือมันจะมี section ของชุดกับการปลดล็อกอยู่อะเช่น section แรกก็จะเป็น Vehicle ก็จะแทนของ Ether Div ต่อไปก็จะเป็นเซตมังกร ก็จะเป็น Dragon of Tarkir แล้วก็คริสตัลของ Final Fantasy ถ้าผมจำภาพไม่ผิดนะ Age of Eternity เนี่ยจะเป็นเซตที่มีคำว่า star นะ คือมันจะเป็นการมั่วแต่ว่าทุกใบก็จะมีคำว่า star อยู่ แล้วก็เซตต่อมาก็จะเป็นเหล่าแมงมุมทั้งหลาย เซตสุดท้ายเนี่ยมันคือ Universal Beyond ที่มันยังไม่ได้เปิดเผยออกมา เซตท้ายมันจะเป็นธาตุต่างๆ Elemental พวก Water Bender อะไรพวกนี้เขาก็เลยเดาว่านี่คืออวตารหรือเปล่าวะ เพราะว่ามันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกนะที่เป็น Elemental แล้วมันดังพอที่ Magic อ่ะจะแลตาไปมองแล้วก็สนใจที่เอามาทำสำหรับอวตารนะฮะก็จะมีอยู่ใน Netflix ใครมี Netflix ไปดูได้เลย ผมไม่แน่ใจว่ามีภาค 2 หรือเปล่านะ แต่ว่าภาคแรกอ่ะมีอยู่4ซีซั่นโอ้โห คือดูได้แบบอิ่มอ่ะ แล้วก็ผมเคยดูทั้งภาคแรกภาค2นะแต่ไม่จบภาคนะ <laughs> ก็คือมันยาวอะคุณ ภาคแรกอ่ะก็จะเป็นการ์ตูนแบบการ์ตูนใน network แต่ว่าบทดีมากเลยนะคุณ มันก็จะเป็นการต่อสู้ของธาตุทั้ง 4 ในโลกแฟนตาซีอะครับ พระเอกก็จะเป็น The Last Airbender ตามชื่อก็คือผู้ควบคุมลมคนสุดท้ายไม่ใช่การ์ตูนสำหรับเด็กนะ ก็คือมันก็จะมีฉากต่อสู้แล้วก็ฉากที่รุนแรงบ้างแหละ แล้วก็การหักเหลี่ยมเฉือนคมที่เรียกได้ว่าคิดบทมาดีครับ ภาคที่2อ่ะถ้ามันเอามาด้วย มันจะมีตัวเอกเป็นผู้หญิงชื่อโคราอวตารเนี่ยมันจะเกิดมาในยุคสมัยแต่ละยุคสมัยหนึ่งคนเท่านั้น แล้วพอคนนี้สูญเสียชีวิตไป มันก็จะไปเกิดในอีกยุคหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งก็คือยุคแรกอ่ะเป็นเณรที่มีสัญลักษณ์ตรงนี้ยุค2ก็จะเป็นผู้หญิงชื่อโคราผิวช็อกโกแลตโอ้ชอบมากนางเอกมีสไตล์มากเลยโคราเนี่ยยังไงก็ตามที่พูดไปทั้งหมดนั่นก็คือข่าวลือนะครับจากเว็บบอร์ดต่างประเทศ ผมไม่รู้ว่า จะเป็นจริงหรือเปล่า แต่ว่าก็มีมูลเหมือนกันนะ ที่เขาคุยกันไปโอเค นั่นก็คือทั้งหมดของปี 2025 นะครับ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติม หรือว่าถ้าใครมีข่าวที่ผมไม่รู้ หรือว่ามีข่าวลือที่เพิ่งออกมา เพราะว่าตอนนี้ข่าวลือมันพรั่งพรูมากเลย เพิ่งเปิดปีใช่ไหม แล้วก็เพิ่งเปิดสปอยเลอร์อินนิตาออกมา ช่วงนี้ก็จะมีข่าวลือหนาหูมากมาย หรือว่าถ้าใครมีอะไรอยากคุยก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ โอเค ขอสวัสดีปีใหม่ปีงูเล็กอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ